โดรนนะครับ มีโดรนหนึ่งลำนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโดรนอะไรบินเรื่อยๆนะครับทุกคน อ่า เขตนี้เป็นเขตอยู่จังหวัดชัยภูมิไหมเฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่ชัดไม่ชัด ปั๊บ เฮ้ย มองไม่เห็นเลย มีโดรนมีโดรนมีโดรน ทำไมกล้องไม่เห็นวะ กล้องซัมซุงนะครับ มันอยู่ไกลมาก อันนี้ โอ้ย อ๋อ โทษทีครับ เมื่อกี้นี้มันกล้องกล้องมันกลับด้าน โอ้ มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ นี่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 ครับทุกคนนี่ โดรนมันบินมาตั้งแต่มุมฝั่งนู้นอ่ะ นี่มาเรื่อยๆเลย เห็นไหม เป็นสีแดง อันนี้โดรนจริงๆนะครับ บินต่ำมาก แล้วบินไปเรื่อยๆนะครับ เขตจังหวัดชัยภูมิ ครับนี่ครับ ช่วงนี้ยังมีสงครามระหว่างเขมรชัยอ่ากับประเทศไทยนะครับ ตอนนี้มันจะบินไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าโดรนตัวนี้บินก็น่าจะอยู่ที่ มันจะมีโดรนประเภทหนึ่งที่บินได้ประมาณสองร้อยโลสามร้อยโลนะครับ จะมีของ ดี เจ ไอ นะครับ เป็นแบรนด์เนี่ยที่สามารถบินได้ อ่า การอ่าเขาเรียกว่าอะไร การบินแบตเตอรี่ที่ความความนานความไกลนะครับ หลายกิโล เป็นแบรนด์นี้นะครับ มีเฉพาะแบรนด์นี้แหละที่ อ่าโดรนบินทั่วๆไปก็จะเป็นแบรนด์แบรนด์ตัวนี้เลย ไปแล้วครับ มองไม่เห็นแล้ว มันบินไปนู้นครับ บินเฉียงไปทางนู้นอ่ะ ก็ปก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าโดรนอะไรนะ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินจะสูงกว่านี้ ทุกทุกครั้ง ทุกครั้งที่เห็นก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ ถ้ามีถ้าเป็นโดรนก็จะ แบบจะประมาณนี้ ทุกครั้งที่เห็นก็จะอ่าบางครั้งก็ บางครั้งก็เห็นผิดว่าเป็นเป็นโดรนนะ ที่จริงมันมีว่าวนะครับเขาวิ่งว่าว แต่ตัวเนี้ยโดรนจริงๆ โดรนกระพริบแล้วมันไปเรื่อยๆ ความเร็วความเร็วมันไม่เร็วสักเท่าไหร่นะ ความเร็วเครื่องบินกับความเร็วโดรนเนี่ยมันมันต่างกัน ก็อยู่กันต่อไปนะครับ ต่อไปก็คนก็ตกงานกันเยอะนะครับ อ่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะ ปีนี้ก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะนะครับ ปีหน้าก็จะแบบจะเดือดร้อนกันมากนะ แล้วก็ อ่า เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ดู เหมือนการแบบบีบรัดนะครับ เหมือนโควิดอะ เหมือนการล้างมนุษย์นะครับ หรือทำให้คนเราเป็นซอมบี้เนี่ย ป่วยง่าย ภูมิภูมิคุ้มกันตก ทำให้เรา อ่าสุขภาพของของมนุษย์ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เอ ไอ ยังมีเข้ามามีบทบาทมาก การผลิต และ มนุษย์ก็จะมีบทบาทความสำคัญน้อยลง ค่าของเงินกระดาษก็จะน้อยลงนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดคือพลังงานและคนมีฐานะ มีปัญญาและก็มีเป็นผู้ครอบครองด้าน เอ ไอ พวกเนี้ย เขาจะมีบทบาท อ่ามีเพียบพร้อมทุกอย่าง ถ้ามี เอ ไอ มี เอ ไอ เข้ามา เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันนะฮะ มนุษย์ อ่าเขาเรียกว่าเพื่อนมนุษย์ประชากรที่ระดับล่างเนี่ยก็จะ drop ลงไป บทบาทความสำคัญก็จะน้อยลงคุณค่าของคนก็จะน้อยลง ซึ่งก็ ประมาณว่าผักว่าปลาประมาณอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็น ก็จะกลายเป็นเศษเสี้ยวในในโลกนี้ไปแล้ว สงครามตั้งแต่ปีนี้ตั้งตั้งอ่าที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เออโดนไปแล้วนะครับทุกคนเออสำหรับคืนนี้ก็ผมถ่ายโดรนให้ดูนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีก่อนนอนนะครับทุกคน ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้หลับฝันดี ตื่นก็ขอให้มีงานทำนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ